แถวนี้ปุยางบ่ อันนี้ก็ต้นยางนานะครับ พอนี้พอปุมาจากปีแล้วต้นยางนาตัวนี้ดูนาเช่นนี่ อ๋อสี่ปีแล้วบอกได้ซ้ำนี้ โอ้โตช้าเหมือนกันฮะ สี่ปีละต้นนี้ นี่ก็ต้นพะยูงคือออกมาอยู่มองคนเดียวนี่พัด มูมันตายเบิดบ่
มันรอดตาย หญ้าหุ่นมัน
เออมีต้องไปเอ็ดอย่างมันดอก
ถือพายุพุ่นละมันปุตื่น <coughs> ฮะมันมีลงเลิก
อ๋อ ต้นยูคาที่ล้มอ่ะนะ
ดินเออดินอ่อนแล้วมันก็
โอ้ล้ม
ดินอ่อนแล้วมันก็ล้มไปเองมัน แต่ต้นซักพอนี่ก็ยัง ขุดหลุมปูเลิกมันยังโน้มนี่เลย ต้นไม้ยุ่งอันนี้ก็ยังโน้มนี่ นี่ไม้ซักนี่ซุมนี้ก็ซี่
อ๋อ ถือพายุพร้อมเลยก็ น้ำขังพร้อมหรือว่า
เนี่ยไม้สักสี่ปีแล้วนี่
อ๋อ
สักทองแท้ๆเลย
สุดยอด
อันนี้กระปุปีนี้นี่
ต้นซักคือกัน
สักทอง มะข้าวโมงอันนี้ด้วยกัน มาแต่มาแต่น้ำอันนี้
อ้าวคือปุแต่สิ
เพราะ พร้อมเดียวเลยนี่ก็มะโมงป่านี่
อ๋อนี่ต้นมีมะม่วงป่า
เออมะม่วงป่า โอ้ยต้นสูงดีขนาด นี่ ต้นไม้พวง
พวงยางหน้านะ
ไม่
ตระกูลยาง
ไม่กุ้ง
ไม้กุงต้นกุง
ไม้พวง ได้เอามา ซุ่มมัน <coughs> เพราะที่แรกนั่น ติดมัดมีตาย งาม
อืม
ติดหลายอยู่นี่ แสดงว่าไม้ไม้ติดแล้วนี่ ถ้าเอาแบบคักเลย
ต้นอย่าง
ยางนาเพาะปีนี้แหละนี่ ต้นนั้นก็มี
หอยก็ขึ้นเลยเนาะ
อืมติดสมบูรณ์แบบเลย
ต้นนี้ก็ยางนาเหมือนกันนะครับ
ตัญญาอ้อม
ต้นว่าครับต้นนี้
ว่า
โอ้
ติดแล้วนี่
โอ้นกยาโซ่สิเนาะ <laughs> บรรลุวิทยามาเป็นบีเอสอย่างเนาะ
ชักเนาะ โอ้ยฝนตกลิ้นเอ็ดพลไม่ได้เลย
<laughs> ต้นสักมันนี่โอ้โห โอ้ระวังระวังระวัง ไปยังไปหาแม่บัดนี้
ไม่ไผ่
อ่าโอ้กอไผ่เนาะ
ไผ่บงควานไผ่เล็ก ป่าไผ่
อันนี้พวกปุชุดเก่าเนาะต้น ซัก มะฮอกกานีเนาะ มะฮอกกานี อันนี้ยางนา
เรื่องแม่เพิ่น
ต้นสาดด้วยนี่ ต้นสาด
แม่เพิ่นจะถมยกมันอีกสักสองเมตร
มีมีเฮมันล้มเนาะ
ยันไม้ถึงล้มอยู่นะ
ต้นมะฮอกกานีตัวเนี้ย
มีล้มแล้วล่ะ
มะฮอกกานีใบเล็ก
แค่ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งขวาเป็นต้นสักที่ปลูกมา สามสิบกว่าปีจะสี่สิบแล้ว
ได้ต้นใหญ่
มีคน สนใจหลายอยู่ต้นสักนี่ แต่ปล่อยไม่นี่แหละไม่ต้องตัดขายหรอก งามดี โอ้มีหมาเฝ้าบ้านพร้อม
มันไล่แมวแมวมันมี ข้าวเปิดมันจนร้อนหมด
อ๋อ
หมาลาสัตว์ยานนี้มาลานได้หมา ฟังไม่ทันแล้วหมาป่ากินยาเบื่อ เดี๋ยวผักคะผมว่าเตรียมไว้เอ็ดรั้วกินได้
อืม
เอง
ชะอมบ่เนี่ย
เสียนั้นอยู่
อืม
อันนี้ก็มีประโยชน์เลยก็เลยตัดหินตัดออกมันมันบังมะม่วงชนิดมีเป็นมะเลย
เออเออตัดเอาก็ดีกันละ
ปีหน้านี่เป็นมะ เต็มเลยเลย
ครับ
ที่เหลือไม่ไผ่หากระปุกปีนี้พอเลยเป็นไผ่
อ๋อ
เงาใหญ่มาปุเลยนี่
โอ้โห
เขาย้ายออกจาก <coughs> ทางนี่ละซึ่งที่ปุ ซึ่งอยู่ทางในหุ่นนอกใหญ่นั่นตอนนี้